Hello everyone, my name is Worawit Gumlerdthong. You can call me ครูหลวง สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับอ่าครูชื่อครูหลวงนะครับ เป็นครูที่ย้ายมาใหม่นะ วันนี้นะครับผมเราจะอ่ามาทบทวนนะครับรีวิวเกี่ยวกับอ่า greeting word นะครับผมคำที่ใช้อ่าทักทายภาษาอังกฤษนะครับผมอ่า for อ่า generally you can use hello for everyone อ่า that you want to greeting ก็คือว่าถ้าคำทั่วๆไปเราใช้กันทุกวันนะครับ คือคำว่า hello นะครับผม hello นะครับ คุณสามารถใช้คำนี้นะครับ กับทุกคนเลยที่คุณต้องการจะทักทายนะครับผมอ่า but there are many greeting words that you can use for any event ก็คือว่านะครับนักเรียนเรายังมีคำทักทายอื่นๆ ที่สามารถใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆนะครับผมอ่า such as hi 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 อ่า we use hi for your friend or other one that younger than you, such as อ่า younger brother or younger sister อ่านักเรียนนะครับ สามารถใช้คำว่า hi นะครับผมกับคนที่เราสนิทสนิทด้วยอย่างเช่นเพื่อน หรือไม่ก็คนที่เราอ่าอายุน้อยกว่าเราอย่างเช่นน้องสาวเราหรือว่าน้องชายของเรานะครับผมอ่า next อ่า in the morning time you can use good morning, good morning, good morning โอเคครับนักเรียน และเราสามารถในช่วงเช้าครับ เราสามารถใช้คำว่า good morning นะครับผมกับอ่าทุกคนนะครับผมที่เราเจอในช่วงเช้า ช่วงเช้าของเราคือประมาณตั้งแต่ตีห้านะครับผมจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับผม แล้วหลังจากนั้นล่ะเราใช้คำว่าอะไรครับอ่า in the in the afternoon time you can use good afternoon, good afternoon, good afternoon นะครับผม นักเรียนคำนี้นะครับ good afternoon เราใช้คือตั้งแต่เที่ยงนะครับ จนถึงราวๆอ่าห้าโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับผมอ้าวแล้วหลังจากนั้นเราใช้คำว่าอะไรครับ After that we can use good evening, good evening, good evening อ่า good evening นะครับผม เราใช้ตอนช่วงเย็นๆนะครับผม ช่วงหลังจากหกโมงเย็นไปแล้วนะครับ จนถึงช่วงสามทุ่มเลยนะครับผม อ่า และคำสุดท้ายนะครับผม ถ้าเราจะต้องอ่าจากกันเราใช้คำว่า goodbye, goodbye, goodbye นะครับผม คำนี้ก็คือเวลาเราจะปากจากกันแล้วนะครับผมก็ก็ใช้คำนี้ และคำสุดท้ายคือ good night ก็คือเราใช้คำว่าราตรีสวัสดิ์สำหรับอ่า เอาไว้บอกฝันดีกันเนาะหรือไม่ก็อ่าคุณพ่อคุณแม่เห็นเราจะนอนแล้วก็บอก good night นะจ๊ะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค I think today is finished. อ่า I have to I have to say goodbye for everyone นะครับผม วันนี้คงพอแค่นี้ครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้าผม โอเค บ๊ายบาย